สวัสดีครับ fanpage น้าต๋องติดกล้องนะครับ วันนี้มารีวิวแล้วก็สาธิตการเชื่อมต่อการใช้งานในส่วนของกล้องใหม่นะครับ เป็นตัว T เก้าเก้าศูนย์ wifi ทู นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีคุณสมบัติคือเป็นกล้องที่ใช้บันทึกหน้ารถ แล้วก็ใช้บันทึกหลังรถได้จากกล้องหลัง พร้อมมีฟังก์ชันถอยหลังด้วยนะครับ ต่อมาในส่วนของตัวคุณสมบัติของตัวกล้องนะครับ กรณีที่เราใช้งานนะครับผ่านกล้องเนี่ยจะมีการตั้งค่ารอเอาไว้เป็นกล้อง Full High Def นะครับ แต่เราสามารถตั้งค่าเป็น ทู เค ได้จากแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือนะครับ ต่อมาตัวนี้จะมีฟังก์ชันวนบันทึกทับอัตโนมัติได้นะครับ แล้วก็ล็อกไฟล์ฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติเหตุ กล้องรุ่นนี้สามารถรองรับ Memory Card ได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ น้าต๋องจะให้เอาไว้ก่อนเริ่มต้นที่ สามสิบสอง กิกะไบต์นะครับ แล้วก็เมนู Park Mode ใช้ในการเฝ้ารถนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเราดับเครื่องแล้วมีรถมาเฉี่ยวมาชนเรากล้องเราจะติดขึ้นมาและบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ให้นะครับ Motion Detector นะครับ จับการเคลื่อนไหวของอาสิ่งเคลื่อนที่หน้ารถนะครับ ต่อมามาดูกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น Memory Card SanDisk สามสิบสอง จิกของแท้ความเร็วคลาสสิกนะครับ ซึ่งตัวนี้น้าต๋องประกันให้ เจ็ด ปีนะครับ กล้องประกัน หนึ่ง ปีนะครับ ราคานะครับพร้อมติดตั้งนะครับ พร้อม Memory Card จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มาดูกันว่าที่กล้องมีอะไรบ้างนะครับ ช่องนี้เป็นช่องเสียบสายชาร์จกล้องนะครับ ช่องนี้เป็นช่องเสียบสายกล้องหลังนะครับ เพราะว่าเขาจะเป็นแบบ เอช ดี เอ็ม ไอ มาแบบนี้เลยนะครับ สำหรับตัวกล้องหลัง ในส่วนของปุ่มฟังก์ชันต่างๆ จะอยู่ด้านข้าง ช่องนี้เป็นช่องสำหรับเสียบ Memory Card นะครับ ซึ่งน้าต๋องใส่เอาไว้แล้วนะครับ เนี่ยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป กดดังแกรกเพื่อให้เขาล็อก Memory Card เอาไว้นะครับ จะมีปุ่มคำสั่งต่างๆ ทางด้านข้างอีกนะครับ หน้าจอจะเป็นจอขนาด สาม นิ้วนะครับ ไม่เกะกะไม่เทอะทะนะครับ ในส่วนของตัวด้านล่างของกล้องนะครับ ตัวนี้จะเป็นไมโครโฟนนะครับ ส่วนช่องนี้เป็นช่องสำหรับรีเซ็ตนะครับ เวลาที่กล้องแฮงก์กล้องค้างนะครับ ต่อมาเรามาดูกันว่าอุปกรณ์มีอะไรอีกที่ทำการติดตั้งให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์แปลงไฟนะครับ สิบสอง โวลต์ในรถยนต์นะครับ ให้เป็น ห้า โวลต์นะครับ เพื่อใช้การชาร์จเข้ากับตัวกล้องนะครับ สายจะเป็นแบบมินิ ยู เอส บี ทั่วไป อุปกรณ์ตัวนี้หาง่ายถ้าชำรุดหรือหมดอายุนะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่าปลั๊กฟิวแท็บนะครับ ซึ่งเป็นการติดตั้งโดยที่ไม่ต้องไปใช้ช่องจุดบุหรี่หรือช่องเสียบชาร์จของรถนะครับ โดยน้าต๋องจะทำการจัมไฟจากแผงฟิวมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นไมโครทูนะครับ หรือเป็นไมโครธรรมดานะครับ แล้วก็จะเป็นมินินะครับ แล้วก็ standard นะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่ในรถท้องตลาดบ้านเรานี่แหละที่มีขายอยู่นะครับ ช่องนี้ก็จะใช้เสียบเข้ากับตำแหน่งของหัวชาร์จกล้องแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เวลาที่ทำการติดตั้งก็จะเก็บซ่อนหัวชาร์จไปเรียบร้อยเลย ช่องจุดบุหรี่หน้ารถหรือว่าช่องเสียบชาร์จหน้ารถเขาก็จะสามารถใช้งานได้ ไม่ว่าจะชาร์จมือถือหรือว่าชาร์จอุปกรณ์อื่นๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมต่อในส่วนของตัว Wi-Fi กับตัวกล้องกันนะครับ เบื้องต้นก็เสียบในส่วนของตัวสายกล้องหลังเข้าไปให้เรียบร้อยก่อนที่ตำแหน่งของเขานะครับ ตัวนี้เสียบไม่ผิดแน่นอน เพราะว่าอะไร เพราะว่า ปลั๊กมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ขนาดจะไม่เท่ากันนะครับ ต่อมาเดี๋ยวจะทำการ test สายชาร์จเลยนะครับ สายชาร์จเส้นนี้เป็นสายชาร์จ ยู เอส บี ที่อยู่บนโต๊ะทำงานนะครับ ก็เอามาเสียบเลยลองดูกัน เมื่อเสียบปุ๊บกล้องจะติดขึ้นมา start up boot ขึ้นมาแบบนี้นะครับ สัญลักษณ์ตัวนี้คือ Wi-Fi กำลังเปิดอยู่นะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ Memory Card เกิดขึ้นนะครับ ค่าความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพัน กับ เก้าสิบหก พี นี่คือ ทู เค เรียบร้อยแล้วนะครับ กล้องจะทำการบันทึกอัตโนมัติให้สังเกตนาฬิกาสีแดงนะครับ เขากำลังเดินอยู่ ไมโครโฟนเปิดอยู่นะครับ ต่อมาเดี๋ยวจะทำการสาธิตการเชื่อมต่อ กล้องกับ Wi-Fi ของโทรศัพท์มือถือนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โทรศัพท์มือถือก็จะเป็นสมาร์ทโฟนทั่วๆไปพื้นๆนะครับ ไม่ได้หรูหราอะไรนะครับ วิธีการใช้งานคือปลดล็อกมาก่อนนะครับ เสร็จปั๊บนะครับ เปิดในส่วนของตัว Wi-Fi ขึ้นมานะครับ พอเราทำการเปิดในส่วนของตัว Wi-Fi ขึ้นมาปั๊บเนี่ยเราไปดูที่เมนูเชื่อมต่อในเมนูตั้งค่านะครับ เขาจะทำการเชื่อมต่อ ที เก้าเก้าศูนย์ นะครับ Password จะยังไม่บอกนะครับ จะบอกให้สำหรับลูกค้าที่ทำการติดตั้งนะครับ เผื่อว่ามีการเอาไปแกล้งกันเปลี่ยน Password นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็มาดูต่อที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับ นี่นะครับใช้ car underscore ดี วี อาร์ ตัวนี้นะครับ เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ การดูออนไลน์ก็แตะแบบนี้เลยนะครับ เขาก็จะขึ้นมา ตัวนี้จะเป็นกล้องหน้านะครับ เห็นไหมครับ อ่าอย่างนี้นะครับ ดูออนไลน์กล้องหน้า ต่อมาถ้าเราจะดูกล้องหลัง แตะตำแหน่งของตัวลูกศร back กลับตัวนี้นะครับ ปั๊บเข้าให้ อ่า พอแตะเสร็จปั๊บเขาก็จะกลับมาเป็นให้แบบนี้นะครับ อืม เห็นไหมครับ นี่คือตำแหน่งของตัวกล้องหลังนะครับ ซึ่งก็ ทำการติดตั้งอยู่ท้ายรถนะครับ แบบนี้ อ่า ต่อมานะครับ การที่จะเข้าไปดาวน์โหลดในส่วนของตัวคลิปวิดีโอจาก Memory Card นะครับ ให้ back กลับมาก่อนนะครับ เมื่อ back กลับมาแล้วเสร็จปั๊บเนี่ยให้มาที่อัลบั้มนะครับ พอมาที่อัลบั้มเสร็จให้เราเข้าไปที่ Car Browse นะครับผม อ่า พอเราเข้ามาที่ Car Browser เสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ย มันจะโชว์ให้เราเห็นระหว่างตัว Front Camera คือกล้องหน้า ถ้าเราจะดูจากคลิปกล้องกล้องหลังก็แตะตรงนี้มันจะเปลี่ยนให้ เห็นไหมครับ เป็นกล้องหน้ากล้องหลัง วิดีโอก็คือช่วงวิดีโอที่มีการบันทึกปกติ อีเวนต์คือช่วงที่มีการล็อกคลิปวิดีโอเอาไว้นะครับ Photo ก็คือรูปถ่ายนะครับ สมมุตินะครับว่าน้าต๋องจะทำการดาวน์โหลดในส่วนของคลิปนะครับ อ่า พอดีนาฬิกาวันที่ไม่ได้ตั้งเอาไว้นะครับ อาจจะไม่ตรงหรืออ้อมีบ้างนะครับ มี มีวันที่ สิบสาม อยู่ อ่า สมมุตินะครับ สักคลิปหนึ่ง ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือการดูย้อนหลังก่อนนะครับ พอเราดูย้อนหลังเสร็จปั๊บเนี่ย เราจะทำการดาวน์โหลดใช่ไหมครับ ก็ ย้อนกลับนะครับ แล้วก็จิ้มคำว่า edit นะครับ ยกตัวอย่างเราจะดาวน์โหลดสักคลิปหนึ่งนะครับ เช่นเอาคลิปนี้หน่อยยาวหน่อย แบบนี้นะครับ จะมี save แล้วก็มี delete นะครับ แตะคำว่า save มันจะทำการค่อยๆดาวน์โหลดข้อมูลจาก Memory Card มาลงสู่โทรศัพท์มือถือนะครับ ทีนี้บนหน้าจอของกล้องเนี่ย เขาก็จะขึ้นคำว่าแบบนี้อยู่ นะครับ อ่า นี่คือกำลังทำการดาวน์โหลดเข้ามาแบบนี้เป็นต้นนะครับ อ่า เดี๋ยวเรารอดูสักแป๊บหนึ่งเพื่อจะให้ไปดูในตัว Gallery ของตัวโทรศัพท์นะครับ ว่าเวลาดาวน์โหลดเสร็จแล้วมาแล้วเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับ รอสักครู่ กล้องตัวนี้สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งจากกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ แต่เวลาที่เราทำการดูกล้องออนไลน์ผ่านตัวแอปพลิเคชันเนี่ย และถ้าเราเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยนะครับ เขาจะแสดงบนตัวจอตัวนี้นะครับ จะไม่ได้มาแสดงบนจอโทรศัพท์นะครับ ต้องแจ้งให้ทราบก่อน เมนูในตัวโทรศัพท์จะเป็นเมนูภาษาไทยนะครับ แต่ว่าบนแอปพลิเคชันโดยทั่วไปแล้วจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้พยายามอรอเพื่อให้ดาวน์โหลดให้เสร็จนะครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปดูในแกลเลอรี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ รอสักครู่ครับ ใกล้แล้วครับ อ่ะ ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ น้าต๋องก็ปิดในส่วนของตรงนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็เข้ามาที่เมนู Gallery นะครับ แตะขึ้นมา วันนี้นะครับ เพิ่งดาวน์โหลดเลยนะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ เราจะสามารถดูได้ ลองแตะคำว่าเล่นวิดีโอนะครับ กล้องมันอยู่กับมันที่นิ่งๆ ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าไมโครโฟนก็อยู่ห่างนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดโดยปกติการเล่นเนี่ย แนะนำให้ใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อ วี แอล ซี นะครับ หลังจากที่ทำการติดตั้งแล้ว เดี๋ยวจะทำการแนะนำซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรากลับมาที่ตัวแอปพลิเคชันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปั๊บ เอาให้เสร็จปั๊บ เราไปที่ตัว อ่า Browse Camera ปกติก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มาดู Setting นะครับ Camera Setting เห็นไหมครับ ปั๊บ ตัวนี้ก็จะมีให้เลือกนะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ เมนูการใช้งานจะเป็นคำศัพท์ง่ายๆนะครับ ไม่ยากอะไรนะครับ พวกนี้ก็คือเป็นเมนูภาษาอังกฤษแต่อยู่ในแอปนะครับ แต่เราสามารถตั้งได้จากตัวนี้ด้วย เดี๋ยวจะเข้าไปดูกันสักหน่อยหนึ่งนะครับ อ่ะ น้าต๋องก็จะทำการกดปุ่มโอเคหยุด แล้วก็กดเข้าเมนู อ่ะ อยู่นี่ เห็นไหมครับ เมนูจะเป็นภาษาไทยนะครับ ค่อนข้างเข้าใจง่ายนะครับ ก็เดี๋ยวลองเลื่อนดูนะครับ พอดีมองไม่เห็น <laughs> นี่นะครับ ภาษาไทยทั้งหมดเลย ไม่ยากนะครับ เห็นไหมฮะ เมนูมีลงมาเรียงลงมาเรื่อยๆเนี่ยแถวเดียวเลยนะครับ ง่ายๆเลยแบบนี้นะครับ ใช้งานค่อนข้างง่ายครับ ภาพก็ชัดนะครับ คุณภาพเสียงดีครับ ถ้าเกิดเทียบกับการที่เราจะไปดูกล้องตัวอื่นๆนะครับ โอเค ต่อมาก็กลับมาที่หน้าจอปกติแล้วก็กดโอเคเพื่อทำการบันทึกไว้เหมือนเดิม เห็นไหมครับ ไม่ยากนะครับ โอเคครับ ตัวนี้จอเล็กนี่จะเป็นตัวจอแสดงผลของกล้องหลัง จอใหญ่จะเป็นจอแสดงผลของตัวกล้องหน้ารถนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่ากดเครื่องหมาย อัพนะครับ ก็จะสลับไซส์หน้าจอให้ เห็นไหมครับ โชว์โชว์หน้าอย่างเดียว โชว์หลังอย่างเดียวก็ได้ แบบนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ